ออกไปออกไปหัวเลานมีราอนรเจ้าออกไปสีมะชาบวยรนบ่เคมาเฮตซอย่อยเออยู่ซื้อสีมเป็นอย่าของรนออกแต่เงินแต่เงินบ่ดต้องออกแคออกนาเกลจ้าสีมออกแตงเงินอย่างเดียวบ่ได้จะเอาเงินฝานหัวคอยบ่ได้ ร้านนี้่าตอนระบายครับนี่มะไรกูไหนนี่เอาไอ้พวกเขามาเฝ้าร้านบ่เธอออกไปออกไปครับออกไปไม่ตอนระบายกู้านเจ้าจะไหนพวกเขามาอยู่บ่เธอนี่ตะคอยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่งเอาผัวอย่างมะไรกูให้อยังนี้นี่ลูกทีมงานผมกาดกาดผมผมยีต่อไปเรียบร้อยแล้วเจ้าว่มีสิทธิานะไรกูกูสิมาลานกูออกแก้วออกแตงเงินบออกแห้งบ่ได้เอาเจ้าเคยมาอยู่ร้านอยู่บ่กักูขอเงินไงบ่ได้บ่ได้ เงินก้อั้นกูก็คิชมาล่างกูฟังข่อยนะเอฟซีแสนไชยเบิร์ตอยู่นี่แสนไชยเข้ามาแสนไชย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 พร้อมเจ้าแสนไชยเข้ามาแทนเจ้าเอาส่วนเจ้าไปใส่กลับไปเลยเอาเงินกูเด้อกูลงทุนก่อนมึงเด้อเนี่ยกระบอกแก้วเงินก็คือเจ้าอู้เจ้าคุยเจ้าคุยเรื่องเงินน้อข่อยบอกเออไอ้เจ้าเงินกูลงทุนหรือมึงชิไรกูเนี่ยบอกแก้วออกไปบอกครับ เรื่องนั้นก็คือเดี๋ยวคุยกันที่ลังเอาแล้วมึงมาอะไรกูอย่างนี้ก็คือด่านกูเจ้าบ่้ค่ยมาฝ่าวานบ่เถียวเอ้าแตกูไปชกมวยสอนมวยแล้วก็เรื่องกูไอ้กูมีเวลาไปชกมวยเจ้าตีไอ้ข่อยพร้อมเจ้าตีไอ้ข่อยพร้อมเจ้าตีไอ้ข่อยพร้อมแดนใช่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 ไปเลยกูจิ้กแค้นแท้แสนใช่โมยอมเดอกตีไอ้กู แซนชัยแซนชัยแอ้ชัยแอ้ไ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 อ้อ้ไอ้อ้คอ้ไอ้ไห้ไออยไ่นไ้ไอ้ไอ้ไอแไ่้ไ้ไอ้อ้ไอ้ไอ้เจ้ามาอยู่นอ้ไออ้ไอยอ้ไอ้อ้้ไอ้ไอยไออ้ออ